เงินเดือน หมื่นแปดพัน บาทออกรุ่นไหนฟรีดาวน์ได้บ้าง วันนี้พี่เด่นจะพาไปดูแบบไม่ตัดเลยนะใครดูคลิปนี้จบได้รถฟรีดาวน์แน่นอนนี่นะหกห้าศูนย์ตั้งแต่ตัวแรกถึงตัวสุดท้ายนะออกรถฟรีดาวน์ ไม่ว่า หกห้าศูนย์ เอฟ หกห้าศูนย์ อาร์ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ฟรีดาวน์ทุกรุ่นนะฮะนี่นะเห็นปะ ราคาผ่อนถ้าเป็นตัว R ผ่อนอยู่ประมาณ สี่พันแปดร้อย สี่พันเก้าร้อย ถึง ห้าพัน ต้นๆหกสิบงวดห้าปีตัว F ผ่อนอยู่ประมาณ สี่พันสามร้อย ประมาณนี้ถึง สี่พันแปดร้อย หกสิบงวดฟรีดาวน์เลยนะฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะไม่ว่าจะเป็นตัวสปอร์ต naked นะแต่ว่าตัว naked ราคาก็จะต่ำลงมานิดนึงนะฮะ naked ก็ผ่อนประมาณ สี่พัน ต้นๆนะฮะ ตัวตัว F นะ สี่พัน ต้นๆหกสิบงวดฟรีดาวน์แต่ถ้าตัว R ไฟตากลมนะครับผ่อนอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย สี่พันหกร้อย หกสิบงวดห้าปีฟรีดาวน์ฟรีจัดจริงๆแล้วก็อยากได้แบบว่าดูคาติมาฝั่งนี้นะ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า แล้วก็ได้นะเห็นป่ะตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณ ห้าพัน ถึงเกือบ หกพัน นะประมาณนี้นะสี่สิบแปดงวดหรือว่าดูคาติเจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหกตอนนี้ซื้อสดคุ้มที่สุดนะราคาประมาณแสนต้นๆเท่านั้นประมาณแสนสี่แสนห้าเท่านั้นนะหรือว่าจะเป็นพวกแปดสองหนึ่งนี่นะตอนนี้ราคาประมาณแสนเก้าบางตัวก็ประมาณ สองแสน ประมาณนั้นแค่นั้นผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะฮะตัวนี้นะ หกพัน กว่าบาทสี่สิบแปดงวดแล้วแต่นะฮะหรือว่าจะเป็นซูเปอร์สปอร์ตตัวนี้ก็ได้นะเข้ามาโคตรยากนะตัวนี้ราคาก็แบบโหมิตรภาพนะใครอยากได้ทักเข้ามาหรือว่าอยากได้ naked นะฮะแรงๆสี่สูบนี่ แซด เก้า โฉมใหม่โฉมเก่าเรามีหมดนะนี่โฉมใหม่สองตัวนะนี่โฉมใหม่โฉมเก่าตัวนี้ไมล์น้อยจัดนะถ้าจำไม่ผิดเห็นปะไมล์สามพันกว่าโลไมล์แท้นะฮะดูยางก็พอนะฮะยางเดิมลายเต็มๆเลยนะเห็นปะลายเต็มๆยางเดิมนะหรือว่าจะเป็นตัว เอส อี ตัว standard แซด เก้า แซด แปด เรามีหมดนะ แซด เก้า ผ่อนอยู่ประมาณอ่าประมาณ หกพัน ต้นๆหกสิบงวดห้าปีหรือว่าจะเป็นโฉมอ่าโฉมเก่าผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน กลางๆอยู่ ห้าพัน ไปหกสิบงวดห้าปีฟรีดาวน์เหมือนกัน แซด แปด ผ่อนตอนนี้ผ่อนได้ห้าปีสี่ปีแล้วแต่ปีถ้าเป็นปีประมาณปีสิบห้า สิบหกฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ สี่พัน ต้นๆหกสิบงวดอยากผ่อนสักสี่ปีก็ผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาทสี่สิบแปดงวด แซด แปด นะก็วันนี้ใครที่สนใจบิ๊กไบค์มือสองนะไม่ว่าจะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะ ทักเข้ามาหาเพจ บี โอ วาย ได้เลยไม่ซื้อไม่ว่ากันนะฮะหรือว่าจิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์ TikTok เข้ามาได้เลยฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์แถมไม่พอประกันอะไรก็ฟรีทุกอย่างเอาง่ายว่าฟรีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการ service ไม่ว่าจะเป็นการส่งรถทั่วประเทศเราจัดส่งให้ฟรีมีไฟแนนซ์มีเป็นเซ็นสัญญาทั่วไทยวันนี้ไม่มีอะไรมากเจอกันใหม่นะครับ